สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างแบบ4ชุดกันก่อน เอาล่างไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน <laughs> ก็ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้าคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยล่างจับคู่ประจำวันที่1/10/67เราจะย้อนดูที่905 905 867 867ใช้ตัวใดเลย10ล่างคือ28ร้อยครั้งที่2 1 2 2ร้อยครั้งที่3 697 ขอ3ด้วยจ้ะ697หลักหน่วยจะใช้10ล่าง1ครั้งหน่วยครั้งที่2หน่วยครั้งที่3บวก3คงที่หลัก10เราจะใช้หน่วยที่2อีกเอาหน่วยที่2คูณ3ตัวนี้เด้อคูณ3ร้อยที่3คูณ2ร้อยที่3คูณ2ก็คือ2 3 2 3เป็น5เอาลงมาตั้งไว้นี่เลย คูณ2นะจ๊ะ อันนี้2 2 6 12บวก1คงที่เท่ากับ5 6 7 8บวก2คงที่ตัวนี้106คูณ2เป็น12 2 3เป็น5 5 6 7บวก2เป็น9จ้ะ ไปใส่แล้วกระดาษเลย ไปใส่แล้ว ลมแห้ง9 10 11บวก2เป็น1แล้วเราจะเอาที่2บวก2อีก บวก7บวก3 10เป็น4จับคู่คือ94 95 14 15เลขเดียวไปคือ14 45 49 94เอ้ยเห็นติดทาง มอไซค์ลงคอยพอดี ต่อมาเลขเดียวก็คือ606ล่างไปที่94 220 094เขียนแย่ขึ้นไปบนว่า0คูณ3 0คูณ2เอามาที่10หน่วย บวก3คงที่ มานี่เลยจ้ะ เอามาเลย0คูณ0คูณ3ได้0 2คูณ0เอ้ามันมีแต่0เนาะ ก็ได้0อีกบวก2คงที่ 1 บวก 2เป็น3 หมุนผู้เดียวนี่ กระดาษนะเป็นอะไร 103 103คูณ2 6 2 12 2 2 3เป็น6ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะขนาดจะจอกันยังผิด ขอโทษด้วยจ้ะ2 3เป็น6 2 3เป็น5ผิดขออภัยแต่ผลลัพธ์มันก็ได้ ก็ยากมันเนาะ เอาที่9บวก0บวก4บวก3มันไม่ได้ปิ๊กบ่มันเลยสลึมสลือว่ะ7 3บวก4เป็น7 7บวก9เป็น6บวก1เป็น7ลีลาลีลาลีลา จับคู่ก็คือ1 6 1 7 3 6 3 7เลขออกไปที่37เอาสูตรใหม่ลงติกเนี่ยเอาสูตรใหม่ลง ค้นหาสูตรใหม่ลง ต่อมาเลขที่ออกสุดท้ายที่เราจะใช้เราจะเอาดูซิมันจะเป็นยังไง สี่หางไม่หมดตังค์เท่าไหร่6 6 2 3 7ครั้งที่สองคือ904ครั้งที่สามคือ008ข้อ3ข้อ2ข้อ3ใช้ เราจะใช้หน่วยคูณ3คือ4คูณ3 8 0คูณ2 4 3 12 3 4 8บวก3คงที่4 3 12 2 5เป็น10 2 3เป็น5 4 3 12 2 0ได้0 2 0ก็ได้0บวก1คงที่ได้จ้ะบวก1คงที่3บวก4บวก8บวก3คงที่1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5มันจะมา5ดิจะ5อะไร3บวก4เป็น7 7บวก8เป็น15 5บวก3เป็น5แล้ว6 7 8เป็น8 8 9บวก1คงที่38 39 58 59จัดไป <laughs> สองหาง3มันออกไปแล้วไม่ต้องสนใจมัน ที่59กับ58 58มันตรงเลขบนดิ บนล่างมันตรงกับเลขบน58ว่าจะซื้อ151 051แต่มันมี58อีก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น4หาง38 98ไม่ตรงก็ได้ เหลือ2หาง ดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า